สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่หายไป เงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกมีพลังงานคนที่เกิดวันอังคารก็ได้ หรือมีพลังงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานช่างงานซ่อมบำรุงก็ได้นะ หรือการที่จับได้หรือโป๊แตกกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของคุณเป็นพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลเป็นไพ่ของกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะ มีไพ่ของการที่อาจจะมีข้อตกลงหรือคำมั่นคำสัญญาที่คนคนหนึ่งที่ผิดสัญญากับคุณไว้ก็ได้นะ โอกาสแห่งการเริ่มต้นในตัวคุณเอง Queen of Cup ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รู้ค่าในความรู้สึก คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนกับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานการติดต่อการพูดการคุย การเคลียร์ใจซึ่งกันและกัน หรือมีพลังงานการที่มีคนที่อยากทักทายเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็ม ความไม่เอาใจใส่หรือกับอดีตที่ผ่านมา อาจที่เป็นพลังงานการที่คุณนะจะเติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ใครคนนั้นมันอาจจะไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึกของเขา หรือมีพลังงานของความเจ้าชู้ความหลอกลวง ความไม่จริงใจ หรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Eight of Pentacles เป็นพลังงานของไพ่การเริ่มต้นโอกาสโชคดีสิ่งดีโอกาสใหม่ๆ ที่คุณเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่สองไม้เท้า การขยับขยายการวางแบบแผนในอนาคตข้างหน้า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นยังไง แต่คุณรู้ว่าวันนี้คุณได้วางแบบแผนในปัจจุบันของคุณนะ มีพลังงานไพ่ความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาเข้ามา แต่คุณเป็นคนที่แก้ไข กับปัญหาในตัวของคุณเอง มีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหา ยังมีความรู้สึกที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานความคิดถึง ยังมีความคิดถึงกันอยู่นะ มีพลังงานของไพ่สามถ้วย เป็นพลังงานของไพ่การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเป็นพลังงานของไพ่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนอนาคตข้างหน้าที่มีพลังงานการที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องตัวของคุณเอง ความสุขความอบอุ่นความสดใสในตัวของคุณเอง ความจริงความชัดเจน Eight of Eight of Swords นะครับ เป็นไพ่แห่งการเคลียร์ใจกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณ คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่ปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใด ท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ย เป็นการที่คุณจะตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เมื่อคุณเริ่มการทำลงมือทำและตั้งใจในวันเวลาที่เป็นของคุณทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยมือของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในวันข้างหน้า เรามันมีเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆ วันเวลาที่เราใช้กับวันเวลาที่เป็นของเรานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนนี้ในความรู้สึกความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่แมนนัทนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดทัศนคติที่มีต่อผู้อื่น ความคิดในในความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรอบข้างของคุณ มีพลังงานการที่มีสติปัญญา ความคิดการที่ความหวังและความฝันในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส พลังงานของไพ่สิบใบ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุไฟนะ มีพลังงานของไพ่การที่มีการปิดกั้นกันไปหรือการจบหรือการเลิกรากันไปนะครับ มีพลังงานของไพ่ความคิดถึงที่ยังลืมเขาไม่ได้ในความรู้สึกของคุณ มีคนที่อยากกลับมาเป็นอนาคต หรือคนอดีตที่ผ่านมาที่เคยปล่อยมือกันไปที่กับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่อยากกลับมาทักทายแก้ไขในสิ่งที่ผิด หรือการเริ่มต้นโอกาสกับความรัก ระหว่างคุณกับอีกเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีคนที่กลับมา มีข้อตกลงหรือคำมั่นคำสัญญาด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มาขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ เป็นพลังงานของไพ่ความใจร้อน มีคนที่เจ้าอารมณ์ หรือมีคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมาก หรือมีคนที่อีโก้เยอะอีโก้มากก็ได้นะ มีพลังงานการที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรค หรือเป็นพลังงานการที่คุณมีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง มีพลังงานของไพ่ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็ม หรือความไม่เอาใจใส่ หรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จทุกเส้นทางเดินทุกการเดินก้าวไปมีทั้งปัญหามีทั้งอุปสรรคกว่าจะถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จ หรือประเด็นพลังงานการที่กว่าจะถึงสิ่งที่เราวางไว้ สิ่งที่เราคาดวางไว้ มันต้องใช้เวลาและความทุ่มเทในตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจที่จะเดินถอยออกมากับความรักกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็ม หรือมีพลังงานการที่คุณหันหลังเดินออกมากับการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา เมเจอร์ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ในตอนนี้มีพลังงานของไพ่ The World เนี่ยคือการที่คุณเรียนรู้ หรือการที่มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตำแหน่งความในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่ความนิ่ง หรือการกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่อาจจะคุณรู้ถึงทุกการกระทำ คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขา เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณแล้วนะ มีไพ่แห่งการที่ในตอนนี้คุณอาจจะมีความมุ่งมั่น ความมุมานะ ความขยัน ความ active ในเรื่องงานของคุณก็ได้ เป็นไพ่ของการห่างกันไปโดยระยะทาง หรือคนที่ต่างกันโดยระยะทาง หรือคนที่ห่างกันไป หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะที่มีโอกาสที่ติดต่อทักทายกลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ Devil ความรักที่เป็นความรักที่ไม่ได้จริงใจ หรือเป็นพลังงานของไพ่ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของไพ่กิเลส ความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการ หรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้ว หรือทรัพย์สินด้วยกัน หรือมีการที่สำหรับบางท่านอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันก็ได้ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดนะ การที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งมันคงยากในความรู้สึก แต่คุณจะเป็นคนที่ตัดใจได้ด้วยตัวคุณเองหรือวันเวลากับสิ่งต่างๆ มันต้องใช้เวลาในการที่รักษาแผลใจในตัวคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานความนิ่งความที่ในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันคุณได้ทำในสิ่งที่เต็มที่กับความรู้สึกในตัวของคุณแล้วเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองเป็นไพ่ของการโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองมีพลังงานของไพ่จักรวาลก็ได้นะจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันหรือการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาของคุณเป็นพลังงานการที่มีประสบการณ์กับสิ่งที่ผ่านมากับความเจ็บปวดกับความเศร้ากับความเสียใจตอนนี้คุณอาจจะกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นดูแลและเอาใจใส่ในตัวคุณเองมีพลังงานไพ่ The Fool คนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณหรือคนที่รักไปเรื่อยหรือคนที่คบไปเรื่อยกับอดีตที่ผ่านมาในวันที่เขาไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดเป้าหมายในชีวิตของเขาไปก็ได้นะเพราะคุณคือคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยให้กำลังใจเขาเคยเคยสนับสนุนเขาเคยทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างมีพลังงานของไพ่ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจหรือการพูดการคุยกันหรือการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันเดวิลเป็นพลังงานการที่ยังมีพันธนาการโซ่พางบางสิ่งบางอย่างที่ยังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานควายความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือเป็นพลังงานการที่ มีความที่เป็นตัวของคุณเองหรือเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นนะที่เป็นการที่เขากำลังที่แก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อมาอยู่ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้น Six of Cups เป็นพลังงานของไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆยังคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันในวันที่เขาหลงไปในตอนนี้มีคนที่ตื่นรู้มีคนที่คิดได้ในวันเวลาที่เขาอาจจะสายไปหรือเปล่าในความรู้สึกของเขาคนนั้นว่าจะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีครั้งหนึ่งคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึก อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับในตอนนี้กับกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่มาเรียนรู้สิ่งใหม่มาไม่มีใครที่ดูแลเขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้เท่าคุณแล้วก็ได้ในความหวังที่จะเป็นอนาคตในความหวังที่จะเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะอะขอเช็คพลังงานในตัวตนของเขามีพลังงานไพ่สามถ้วยเขาอาจจะมีการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักหรือเป็นพลังงานการที่เขาจะต้องเลือกกับสิ่งที่เขาจะต้องเลือกในตอนนี้ของเขาแล้วก็ได้นะหรือกับสิ่งที่เขาไปพบเจอกับคนที่อาจจะเป็นคนที่ กินเที่ยวดื่มเล่นหรือเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่เก้าไม้เท้าการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือเป็นพลังงานความเจ็บปวดกับสิ่งที่คุณเคยดูแลกับสิ่งที่คุณเคยห่วงใยกับสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาก็ได้เดทจบเลิกลาเพราะไม่ไม่ไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังเขารู้แล้วว่าความรู้สึกถึงความทุกข์ความเศร้าเป็นยังไงความพลัดพรากเป็นยังไงในตอนนี้มีคนที่เสียดายและเสียใจกับปัญหาที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมคุณหรือบีเป็นคนที่มีอีโก้หรือเป็นคนที่อาจจะมีการที่มีปัญหาซึ่งกันและกันอยู่หรือการปิดกั้นหรือการบล็อกกันไปในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งมากขึ้นในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงและเสียดายกับการที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับความรู้สึกที่เขาทำให้ความรู้สึกทุกๆอย่างต้องพังหรือต้องจบไปเพราะเขาในความรู้สึกที่ผ่านมาเขาก็เสียใจเขาก็เสียดายกับสิ่งที่เขาทำให้ปัญหาความรักความสัมพันธ์ต้องเลิกกันออกมานะมีพลังงานของไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนนี้เขากลับมาคิดกลับมาทบทวนในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานความพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์การพยายามที่จะ balance ซึ่งกันและกันก็ได้การพูดคุยการเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งความลับการปกปิดการซ่อนเร้นมีพลังงานไพ่ความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่หงุดหงิดว้าวุ่นกังวลใจกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะมีพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้น The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณคือคนที่ห่วงใยเขาคุณคือคนที่ดูแลเขาคุณคือคนที่ support เขาหรือตอนนี้มีคนที่จะกลับมาเหมือนชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความที่เป็นความมั่นคงซึ่งกันและกันหรือเป็นพลังงานการที่เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้คุณมีพลังงานการที่มีความมุ่งมั่นคุณดูดีขึ้นคุณดูเด่นขึ้นคุณดูมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองกับสิ่งที่เขาทำไปมันอาจจะเป็นห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างความไม่เข้าใจเป็นฝ่ายเขาที่อยากจะรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บเจ็บกับความรู้สึกที่คุณไม่หันหันกลับไปมองเขาแล้วในความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนมีคนที่อยากวนกลับอยากหวนคืนกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาสิ่งต่างๆวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอได้มาเคลียร์ใจได้มาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะทุกกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นหรือขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจกับการกระทำของเขานะเออมีพลังงานของไพ่ใน ในตัวตนของเขานะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับขอดูพลังงาน อ่าวันนี้วันลอยกระทงนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับอ่ามีพลังงานของไพ่ความคิดถึงนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง ในทัศนคติที่ไม่ตรงกันอาจจะเป็นพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างมาเคลียร์ใจหรือต่างฝ่ายต่างลดพลังงานของไพ่อีโก้ซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นความมั่นคงกันอีกครั้งหนึ่ง การสร้างอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ห้าถ้วย ความเสียใจทุกสิ่งทุกอย่าง คือการที่คนคนหนึ่งเขารู้สึกผิดหรือการที่เขาอยากกลับมาในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่อ้างว้างในความรู้สึกก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ความผูกมัด ความผูกพันซึ่งกันและกัน หรือเป็นพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาด มีพลังงานการที่แอบหึงแอบหวงในความรักในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญ เป็นไพ่ของความมั่นคงเงินเก็บเงินก้อนอนาคตความหวัง ความฝันที่คุณกับเขาอยากเป็นอนาคตหรือการที่สร้างด้วยกันหรือทำด้วยกัน หรือเป็นพลังงานความหวังในวันข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามดาบ กับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณ หรือเป็นพลังงานการที่ทำให้คุณเจ็บไว้เยอะ เจ็บไว้มาก ในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดกับการกระทำที่ทำไว้กับคุณแล้วนะ มีพลังงานของไพ่การเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ ความเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกัน เขาอยากร่วมใช้อนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากสร้างในปัจจุบันเพื่อไปถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากมีเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง Two of Cups เขายังรักคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังลืมคุณไม่ได้ ในตอนเนี้ยเหมือนกับคู่คนที่ยังยังมีความพันธนาการซึ่งกันและกัน เขาอยากพูดคุยกับคุณหรือการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่จัดเมนต์ผลวิบากกรรมหรือการการกระทำ เขาอาจจะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่พรหมลิขิตหรือคู่คนที่คุ้นเคยก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด มีคนที่อยากกลับมา เขาดูแล้วว่าการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษกับคุณ หรือมีพลังงานการที่กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาถือหัวใจ เขาอยากกลับมา ถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง หรือการกลับมาคราวเนี้ยเขาจะเอาใจคุณทุกๆอย่าง คอย take care คุณ คอยทำเพื่อคุณในวันเนี้ยเหมือนเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งหรือเปล่า เหมือนเป็นฝ่ายคุณที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไป ต่างฝ่ายต่างเงียบกันไป มีพลังงานการที่ Six of ครับนะครับเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆมีไพ่ของการที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดระหว่างคุณกับเขาที่มีไพ่ของการที่เป็นคู่กันอยู่หรือเป็นพลังงานของข้อตกลงหรือเป็นผลวิบากกรรมหรือการกระทำที่ทำไว้ด้วยกันก็ได้นะมีพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาดในการกระทำระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสง้อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับมีไพ่ของสองเหรียญนะมีไพ่ของการที่คุณอาจจะพยายามทำเขามามากพอแล้วก็ได้เพื่อเขามามากพอและตอนนี้คุณจะดูถึงความพยายามของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะโดนกระทำในสิ่งที่เขาทำลับหลังกับคุณไว้หรือในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงในคำพูดคำจาของเขาหรือไปพบเจอใครเขาก็กลัวกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณอาจจะส่งผลถึงเขาก็ได้นะมีพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจมีไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อกับการที่เรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้การฝ่าฟันการเผชิญหน้าหรือมีพลังงานการที่เขาเป็นฝ่ายที่ร้อนรนในตอนนี้เขากลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆก็ได้นะ มีการติดต่อการสื่อสารการทักการถ่ายกันเข้ามานะเออมีพลังงานของไพ่ในความคิดถึงของเขาเขาอยากบอกกับคุณว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังลืมคุณไม่ได้คนที่มีอีโก้คนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากเขาอยากจะลดพลังงานของไพ่อีโก้ในสิ่งที่เขาอาจจะภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขามีความอบอุ่นหรือความอ่อนโยนหรือความคิดถึงขอบคุณอยู่นะครับอยากมาเหมือนเป็นอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างคือความทุ่มเทคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันกว่าจะไปถึงความสำเร็จกว่าจะไปถึงเป้าหมายมันอาจจะเป็นพลังงานการที่ร่วมสร้างร่วมทำซึ่งกันและกันนะครับความทุ่มเทความเอาใจใส่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมมีไพ่ของแสงความสดใสในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่คนที่จะกลับเข้ามาเหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยอยากเดินหน้ากลับมาทักทายปรับความเข้าใจพูดคุยเคลียร์ใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนมีพลังงานของไพ่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะครับยังลืมคุณไม่ได้ในตอนนี้มีคนที่อยาก อยากเหมือนกับความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนทักทายกลับมาความทุ่มเทความพยายามทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ